สวัสดีครับผม คลิปนี้จะพามาดู ปลาหลุมนะครับ มาหา ยามปลาหลุมหลุมดักปลานะครับผม เขาจะเรียกว่าหลุมโจรนะครับ นี่ครับ กำลังตะเกียกตะกายมาเลย จะดักปลาที่ จะหนีขึ้นมาจากนานะครับ เขาจะไปหาบ่อน้ำอย่างเงี้ย ไปแล้วครับ ก็จะตก ช่วง จะถึงหน้าแล้งนี่เขาก็จะหนีขึ้นไปหาบ่อน้ำครับ เราก็จะมาทำหลุมนี้ หลอกเขานะครับ ตรงนี้จะเป็นดิน ดินที่ทาดินนี่เอามาจาก สระที่น้ำไม่แห้งเป็นสองสามปีเลยนะครับ ที่น้ำไม่เคยแห้ง เอามาทาไว้แล้วมันก็จะหอม ปลาก็จะนึกว่าข้างหน้าจะเป็นบ่อน้ำใหญ่ มันก็จะ ปีนขึ้นมานะครับ แล้วก็จะมาลงในหลุมนี้ อันนี้ น่าจะคนมาเก็บไปแล้วครับ ไม่รู้ว่าที่อื่นมีหรือเปล่านะครับ แต่ว่า ภาคอีสานแถวสุรินทร์บุรีรัมย์เนี่ยจะมีอย่างนี้นะครับ ร้อยเอ็ดเนี้ยก็มี อันนี้มัน เก่าไปแล้วครับ เพราะว่าทำไว้นานแล้ว เดี๋ยวไปดูหลุมต่อไปกันครับ นี่ครับ มาดูหลุมนี้ ปลาดุกนะครับผม หลุมนี้ปลาดุกเยอะครับ ปลาดุกกับปลาช่อนตัวเล็ก อันนี้ยังไม่มีคนมาเก็บนะครับ ก็จะขึ้นมานะครับร่องรอยที่เขา ปีนขึ้นมานะครับ ถ้าวันไหนลมแรงๆนี่ ปลาจะลงเยอะนะครับ อันนี้ มีตัวหนึ่งครับ น่าจะโดนหมากินไปเลยครับตัวนี้ เมื่อกี้เห็นหมาวิ่งมาอยู่ ก็น้ำใกล้จะ หมดจากที่นาแล้วนะครับ ปลาก็เลยต้อง หนีมานะครับ วันนี้น่าจะมีลมครับ ตอนกลางวันก็ คงจะขึ้นด้วย ยังไม่มีใครมาเก็บครับ นี่แหละครับ หลุมโจร ทำไว้หลอกปลาครับ ช่วงหน้าหนาว ช่วงเกี่ยวข้าวเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูหลุมต่อไปกันครับ อันนี้เป็น รอบดักปลานะครับผม เปลี่ยนจากหลุมเป็นรอบแล้วตัวนี้ ดูว่าได้ปลาหรือเปล่า โอ้ดูครับ ปลาหมอกับปลาคอใหญ่ <laughs> นี่แหละครับทำดักไว้ แต่ที่ดูดูมานี่ ไม่มีของตัวเองเลยนะครับ ทั้งหลุมทั้งรอบมีแต่คนอื่นทำไว้ ก็จะใคร ขยันก็ทำได้เยอะนะครับ เพราะว่านาเขาไม่ได้ ไป ซีเรียสเท่าไหร่นะครับเป็นปลาธรรมชาติ ใคร หาได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นนะครับ นี่ก็ น่าจะพอนะครับไปดูอีกสักหลุมหนึ่งก่อน หลุมนี้ก็มีแต่ตัวเล็กครับ นี่ครับ โดนหมากินไปแล้วครับ <laughs> รอยหมา หมามาขโมยไปก่อนแล้ว นี่ครับ นี่ปลาดุก ตัวหนึ่ง ไม่ได้เก็บไปนะครับเพราะว่าผมไม่ได้เอาอะไรมาเลย ไม่ได้เอาของมาใส่ นู่นครับฝั่งโน้นก็ หมาก็เฝ้าหลุมแล้ว เดี๋ยวไปดู ไปแย่งหมาถ่ายก่อนครับ <laughs> ถ้าไม่มีคนมาดูก็อย่างนี้แหละครับ หมาเขามาหากิน เป็นหลุมเก่าไปแล้วนะครับ ไม่ได้เอาดินมาทาก็เลย ปลาไม่ค่อยขึ้นแล้ว เพราะน้ำเหลือน้อย อันนี้ไม่มี เสร็จลูกพี่ไปแล้ว ก็ไม่มีครับหลุมเก่า
นี่ครับเป็นอีกวิถีชีวิตการหา ปลาของภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ ทำหลุมไว้ดักปลา ง่ายๆครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ Yhong Forlife ครับผม มีความสุขกับการใช้ชีวิตครับ สวัสดีครับ